สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วเกษตรผสมผสานค่ะ คลิปนี้แม่แก้วจะพามาทำน้ำยาเร่งรากนะคะ แม่แก้วจะปลูกมันสำปะหลังเนาะ ก็เนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ แม่แก้วก็จะ จะตัดเอ่อต้นมันนะคะ จะมี จะผสมน้ำก่อนนะคะ แล้วก็จะแช่ แช่นะคะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ทำได้ทุกอย่างนะคะ สูตรนี้นะคะ ก็จะมี ผงชูรส มี เอ่อ เครื่องดื่มนะคะ แล้วก็กะปินะคะ แม่แก้วจะใส่ น้ำใส่กระมังไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วจะผสมให้ ให้ดูนะคะ แล้วก็จะตัดต้นมันจุ่มน้ำนะคะ เพราะว่าเราปลูกหน้าแล้งเนาะ เรา เราไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะ เราก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ที่ปลูกทุกปีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ แม่แก้วจะปลูกเยอะนะคะ บังเอิญแม่แก้วใส่ผงชูรสมาแล้วนะคะ ก็จะใส่ไปเลยนะคะ ผงชูรสนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ หนึ่ง หนึ่งช้อนเนาะ อันที่เหลือแม่แก้วก็จะเก็บไว้นะคะ แล้วก็ใส่ ใส่เอ็มร้อยไปเลยค่ะ ประมาณหนึ่งถึงสองฝานะคะ ประมาณหนึ่งถึงสองฝานะคะ เพราะว่าจะแช่ไปเรื่อยๆเนาะ เราก็ผสมไปไปเรื่อยๆนะคะ ผสมไปไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ ทีนี้ก็จะมาไอ้นั่นกะปินะคะ เดี๋ยวนะ เราก็มาละลายกะปิก่อน จะละลายกับเอ็มร้อยก็ได้นะคะ เนาะ อันนี้ก็เป็น เป็นความรู้ที่แม่แก้ว ก็ดูใน YouTube บ้างนะคะ แต่แม่แก้วมาทดลองแล้วมันได้ผลนะคะ เนาะ แม่แก้วก็เลยมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆ ใส่กะปิหนึ่งช้อนนะคะ เราก็ละลาย ละลายให้มันเข้ากันดีก่อน แล้วเราก็ไปใส่ในน้ำ แล้วเราก็จะมาตัดต้นมันแช่นะคะ แช่เสร็จแล้วเนาะ ส่วน พอเราแช่ต้นมันเสร็จ ส่วนที่ เอ่อ ดินที่เราจะปลูกนะคะ เราก็ไถตากดินเอาไว้นะคะ ให้หญ้ามันตายรอบแรกนะคะ เราจะไถสามรอบนะคะ เขาเรียกตอนแรกก็จะไถ ไถพรวนดินนะคะ ไถ ไถพรวนดินให้มัน หญ้ามันตายก่อนเนาะ แล้วเราก็จะมาไถเปรอบที่สอง รอบที่สามเราก็จะมายกล่องนะคะ อันนี้เราก็จะแช่ แช่ต้นมันไว้ก่อนเนาะ อันนี้เป็น เป็นน้ำยาเร่งรากนะคะ อันนี้ปลูกได้ทุกอย่างค่ะ ผสมเราก็แช่ไว้ ประมาณสัก สิบยี่สิบหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ ไม่ ไม่จำกัดเนาะ เราก็แช่ เราก็ตัดเอาไว้เลยก็ได้ค่ะ เราก็ตัดเอาไว้เลยว่า เรา จุ่มน้ำยาเอาไว้นะคะ เร่งรากเนาะ หน้าแล้งเนาะ ต้นมันของเราก็จะชุ่ม ชื้นนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดต้นมันกันเลยค่ะ ตัดต้นมันมัดแล้วก็แช่นะคะ ต้นมันนะคะ ต้นมันก็จะยาวประมาณนี้เนาะ เราก็จะตัดได้ ตัดได้สามท่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ เราก็จะตัดได้ประมาณต้นหนึ่งก็จะสามท่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ตัดประมาณนี้ค่ะเนี่ย พอเรา พอเรา เสียบลงไปก็ประมาณนี้นะคะ เสียบ เสียบในดินลงไปประมาณนี้เนาะ มันก็จะเหลือ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ ทีนี้เราก็จะมาจุ่มกันเลยค่ะเนี่ย ตัดให้เท่าๆกันนะคะ ส่วนปลูกนี่ก็จะปลูกเอาตาขึ้นนะคะเพื่อนๆเนาะ อันนี้เราก็จุ่มไปเลยค่ะ มัดแล้วก็จุ่มนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมัด มัดประมาณนี้นะคะเนี่ย มัดแบบนี้นะคะ เราก็จุ่มลงไปเลยค่ะ จุ่มลงไปนะคะ ทีนี้เวลาเรา จุ่มเสร็จแล้วนะคะ มันน้ำมันก็จะเข้าไปในนี้นะคะ มันก็จะช่วยเร่งราก เร่งรากนะคะ จุ่มประมาณห้าสิบถึงสิบนาทีก็ได้ค่ะเนาะ แล้วเราก็ พักไว้นะคะ เอามาพักใส่ใส่ ถังหรือว่าจะใส่ใน เอ่อ เอา เอาตั้งไว้แบบนี้ค่ะ เอาใส่ในไอ้นั่นก็ได้ค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ มันจุ่มไปแล้ว น้ำอยู่ในนี้ก็จะชุ่มค่ะเนาะ แบบนี้แม่แก้วก็ทำให้ดูก่อนนะคะเนาะ จะได้ไม่ เสียเวลานะคะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรารอ รอไถ อันนี้ไถรอบสองแล้วนะ รอ รอยกล่องอีกรอบหนึ่งนะคะ แม่แก้วจะมาถ่ายให้ดูอีกค่ะ มัดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ พอเราจุ่มมันนั้นเสร็จแล้วเราก็ตั้งไว้แบบนี้นะคะ แช่ไว้ประมาณสักสิบนาทีค่ะ ตอนนี้ก็ตัดต้นมัน เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จุ่มน้ำยาวางไว้นะคะ เพื่อ รอปลูกนะคะเพื่อนๆเนาะ พอรถไถมายกล่อง เราก็จะนำต้นมันที่เราจุ่มน้ำยาไว้เนี่ยไปเสียบเลย วิธีเสียบก็เอาตามันขึ้นนะคะเพื่อนๆเนาะ เราก็เสียบไร่หนึ่ง ไร่หนึ่งก็จะใช้ต้นมันอยู่พันต้นนะคะ อันนี้ก็ไร่หนึ่งก็จะใช้ต้นมันอยู่พันต้นนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็เสียบตามกลางร่องไปค่ะ ก็เสียบลงไปลึกๆเนาะ เผื่อ เผื่อฝนด้วย ฝนตกมาแล้วร่องมันก็จะ จะละลายลงไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราเสียบตื้นเกินไปนะคะ มันเราก็จะล้มได้นะคะ เราก็เสียบลงไปเลยค่ะ เสียบประมาณสักครึ่งหนึ่งประมาณสาม สามนิ้วนะคะ เสียบลงไปประมาณสามนิ้วนะคะ นี่ก็มาอัปเดตให้ดูค่ะเพื่อนๆเนาะ เผื่อจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ เอ่อ น้องๆที่จะได้ทำตามได้นะคะเนาะเพื่อนๆ ทดลองดูนะคะ อันนี้ก็ได้ผลดีค่ะ เพราะว่าแม่แก้วปลูกมาทุกปีนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ